ทรัมป์เปลี่ยนแผนที่โลกสำเร็จแล้ว อย่างน้อยก็ใน Google Map เพราะชื่ออ่าวเม็กซิโกได้เปลี่ยนเป็นอ่าวอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณลองกด Search Gulf of America ในแผนที่ Google Maps จะพบว่ามันมีอยู่จริง นี่เป็นผลพวงจากการลงนามคำสั่งพิเศษของโดนัลด์ ทรัมป์
For the first time in history, flying over the recently renamed Gulf of America.
Wow. You did that well. That's a good.
แล้วทาง Google ว่าอย่างไรล่ะ Google Map ระบุว่าได้เปลี่ยนชื่อจากอ่าวเม็กซิโกมาเป็นอ่าวอเมริกาหลังชื่อนี้ถูกบรรจุอยู่ในระบบชื่อภูมิศาสตร์ของสหรัฐ ซึ่งถ้าหากเราดูในอเมริกานั้นเราจะเห็นชื่อขึ้นเป็น Gulf of America เลยทีเดียว แต่ถ้าหากดูในไทยและในประเทศอื่นๆทั่วโลก เราจะเห็น 2 ชื่อนี้ก็คือ Gulf of Mexico แล้วก็ Gulf of America อยู่ในวงเล็บนั่นเอง อันที่จริงคำว่าอ่าวเม็กซิโกไม่ได้เป็นของประเทศใดประเทศหนึ่ง และไม่เคยมีพิธีสารอย่างเป็นทางการในการตั้งชื่อ แต่เป็นชื่อที่องค์การอุทกศาสตร์สากลให้การยอมรับและเริ่มใช้บนแผนที่โลกครั้งแรกในปี 1550 คราวนี้ก็ต้องดูว่าชื่อเปลี่ยนเป็นอ่าวอเมริกาแล้วแผนที่โลกต่อไปจะต้องใช้ชื่อนี้แทนจริงๆไหม